ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาสวัสดีค่ะยายซ่าพากินพาเที่ยว พี่น้องมื้อนี้ยายซ่ามาเฮ็ดนี่เลยค่ะพี่น้องคะ ไก่ทอดน้ำปลาพี่น้องคะ กรอบกรอบอร่อยอร่อยทำง่าย ๆนะคะทำได้ทุกวันทำทานเองที่บ้านก็ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆมาลงมือปรุงเลยค่ะ ว่ามีหยังแน่ที่ยายซ่าใส่พี่น้องนี่แหละค่ะ อันดับแรกเลยค่ะพี่น้องคะรสดีก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเด้อมื้อนี้ยายซ่าเฮ็ดเป็นปีกไก่ทอดเด้อพี่น้อง น้ำตาลสักช้อนหนึ่งพี่น้องค่ะต่อไก่1 โลค่ะ ช้อนน้อยๆก็ได้พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพริกไทย โยะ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 ลงไป พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาพี่น้อง เพราะว่าห้าสิทอดน้ำปลาเนาะปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ถ้าผู้ใดมักรสใดเด้อค่ะกันเน้นไปทางนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ จะมักหวานมักอันเข้มนิดๆใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรยายซ่าเด้อยายซ่ามักแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละค่ะพี่น้องเอาส้อมจิ้มเข้าไปก่อนนะคะ แล้ว พอส้อมจิ้มไปสักพักหนึ่งพี่ๆเพื่อนๆเอามือขยำเลยนะคะ เพราะว่าทำทานที่บ้านเนาะ ถ้าเฮ็ดขายก็ใส่ถุงมือแน่กันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายซ่าขออนุญาตเด้อ เพราะว่ายายซ่าเฮ็ดกินในครอบครัวพี่น้องคะนี่แหละค่ะ จะเข้าเนื้อก่อนแล้วก็เอาส้อมจิ้มไปก่อน แล้วก็เอามือเรานี่ค่ะ ขยำขยำเลยนะคะ เพื่อจะเข้าน้ำเข้าเนื้อกว่าเดิมพี่น้องคะนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วก็ไปหมักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ หรือจะชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆถ้าเฮาหิวหลายก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้พี่น้องคะเพิ่นสิเข้าน้ำเข้าเนื้อเครื่องปรุงเฮาหลายกว่านี้พี่น้องเนาะนี่แหละค่ะ ยายซ่าก็หมักครบครึ่งชั่วโมงแล้วเด้อจ้า พี่น้องบัดนี้ ยายซ่ากะสิเตรียมทอดค่ะพี่น้องคะโรยด้วยนี่ค่ะพี่น้องคะแป้งทอดกรอบลงไปคลุกคลิกนิดๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเราก็มาคลุกๆนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำมันถ่าเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าใส่หลายพี่น้อง ค่อยๆค่อยๆอันทยอยลงไปเกลี่ยๆแป้งบ่ถนัดก็ใส่มือขยำเลยพี่น้องค่ะเนี่ย เอามือเขาลงเลยเพราะว่าหยังเขากินแบบครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะปีกไก่ทอดใส่น้ำปลาพี่น้องคะแล้วก็ตั้งน้ำมันให้เดือดค่ะพี่น้องคะตั้งน้ำมันให้เดือดสักหน่อยแต่ว่าให้น้ำมันอยู่ในกลางๆนะพี่น้องเด้อซ่าไม่พอยายซ่าก็ แป้งทอดกรอบลงไปหน่อยนึงแล้วก็ขยำขยำนะคะ ขยำทิ้งไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะรอให้น้ำมันเดือดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเราจะเอาไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลาเราไปลงน้ำมันนะคะ ทอดจ้า น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็มาทอดไก่ดีกว่านะคะเพื่อนๆใกล้จะสุกแล้วจ้าเพื่อนๆใกล้แล้วกำลังเหลืองเลยจ้า ไก่ทอดน้ำปลากำลังเหลืองเลยนะปีกไก่ ทอดน้ำปลา ตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไก่สุกจะเต็มที่แล้วพี่น้องกะเร่งไฟเด้อค่ะ เพื่อบ่ให้ไก่อมน้ำมันพี่น้องค่ะเร่งไฟ เร่งไฟสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้ไก่อมน้ำมันนะคะ สุกแล้วค่ะเหลืองอลามน่ากินไหมคะเพื่อนๆก็ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะนี่เลยค่ะมาวางตรงนี้เลยพี่น้องค่ะ สะเด็ดน้ำมันนิดนึง ใส่ได้เลยเนาะ ก็